บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มาก หมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุง ทานด้วยกันนะคะ ราดซอสหมูแดงนะคะ ถ้าเกิดใครไม่กินแบบแห้งก็จะกินเป็นแบบน้ำก็ได้นะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยว อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ เนาะ แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ อันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ มีเกี๊ยวด้วย มีบะหมี่ด้วยนะคะ เป็นแห้งนะคะ เป็นแห้ง น่าทานมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยวตัวโตๆเลยนะคะนี่ เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก หมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงแดง ใช้น้ำซอสหมูแดงราดนะคะ ทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยว ราดซอสหมูแดงนะคะ ถ้าเกิดใครไม่กินแบบแห้งก็จะกินเป็นแบบน้ำก็ได้นะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยว ทานด้วยกันนะคะ รสนะคะ ใส่น้ำส้มนะคะ ปรุงรสใส่น้ำส้ม ใส่พริกป่นหน่อยนึง แดง ใช้น้ำซอสหมูแดงราดนะคะ ทานด้วยกันนะคะ แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ อันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ มีเกี๊ยวด้วย มีบะหมี่ด้วยนะคะ อย่าง เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ ว่ามันออกหวานหรือเปล่า มาค่ะทานด้วยกันนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มาก ใครยังไม่ทานมาทานด้วยกันนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มากเลย เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก มีน้ำหมูแดงราดด้วยนะคะ ราดไปที่บะหมี่เลยนะคะ นี่นะคะก็จะราดไปที่บะหมี่ เป็นหมูแดงนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะ อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มากกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมาเป็นแห้งนะคะ เป็นแห้ง น่าทานมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยวตัวโตๆเลยนะคะนี่ ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมา ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นไม่รู้ว่ามันจะออกหวานหรือเป็นแห้งนะคะ เป็นแห้ง น่าทานมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยวตัวโตๆเลยนะคะนี่ เป็นหมูแดงนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะ ทานด้วยกันนะคะ อย่าง เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ ว่ามันออกหวานหรือเปล่า มาค่ะทานด้วยกันนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง หมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงก่อน เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้เรามากินบะหมี่หมูแดงแห้งนะคะ จะกินแบบแห้ง จะกินแบบน้ำก็ได้ เป็นหมูแดงนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมา บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยว แดง ใช้น้ำซอสหมูแดงราดนะคะ ทานด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ น้ำก็ได้นะคะ ก็ใส่เป็นน้ำซุปนะคะ อันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำราดหมูแดงนะคะ มาอร่อยด้วย เกี๊ยว ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมา ใครยังไม่ทานมาทานด้วยกันนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง เกี๊ยว หมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำส้มนะคะ ปรุงรสใส่น้ำส้ม ใส่พริกป่นหน่อยนึง มีน้ำหมูแดงราดด้วยนะคะ ราดไปที่บะหมี่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะราดไปที่บะหมี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้เรามากินบะหมี่หมูแดงแห้งนะคะ จะกินแบบแห้ง จะกินแบบน้ำก็ได้ ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่น ไม่รู้ว่ามันจะออกหวานหรือ กันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ